เนื่องด้วยปัญหาที่เจอกันทุกคนครับ รอบนี้ rerun กันแบบเบิ่มๆครับเฟยเซียวมาพร้อมกับ Robin ครับกับ Black Swan เลยทำให้มีตัว rerun ถึง สาม ตัว แล้วก็จะมีตู้ rerun ใหม่ตัวหนึ่งก็คือโทปาสซึ่งจะมาพร้อมกับหลิงชาก็ยังงงอยู่ว่าทำไมตู้ phase หลังถึงมี rerun แค่ตัวเดียว แต่ตู้ phase แรกมี rerun ถึง สาม ตัว ก็เลยนำมาซึ่งความสมชายงุนงงว่าอิบอายแล้วพี่ ผมจะเปิดตัวไหนดี เดี๋ยวนี้เนี่ยผมจะพูดถึงเรื่องของความคุ้มค่าว่าเอ้ยเปิดตัวไหนดี แล้วตัวนั้นเอามาทำอะไร แต่ผมต้องบอกตรงนี้ก่อนนะครับ แต่ละไอดีแต่ละตัวละครมีความคุ้มค่าไม่เท่ากัน และที่สำคัญแรงอวยแต่ละคนก็ไม่เท่ากันด้วย ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะแนะนำทีมให้ว่าเออตัวนี้เอาไปเล่นกับทีมไหนดีนะ แล้วก็ถ้าอยากได้ละเอียดละเอียดเนี่ยก็ต้องย้อนไปดูคลิปเก่าเอา แต่ไอ้คำว่าเปิดเหอะเปิดไม่นะเนี่ยใช้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าปัจจุบัน Robin เป็นเปิดเหอะ Kafka ยังเป็นเปิดเหอะ Black Swan ยังเป็นเปิดเหอะ Topaz ยังเป็นเปิดเหอะแม่งกลายเป็นเปิดเหอะทุกตัว แต่ในความเป็นจริงแล้วมันต้องดูว่าคุณจะ set up ทีมในรูปแบบไหนต่างหากล่ะ ถ้าถามถึงตัวที่เราเปิดแค่ตัวเดียวแล้วมันจะเอาไปใช้ได้หลากหลายเนี่ยมีแค่ตัวเดียวเลยก็คือ Robin ครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยมันเฉพาะทางทั้งหมดแล้ว ฉะนั้นถ้าคุณถามหาแค่ตัวเดียว ผมมองว่า Robin ตอบโจทย์สุดนี่สรุปให้แบบตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะสำหรับเฟยเซียวผมข้ามไปเลยนะครับผมจะไม่พูดถึงในคลิปนี้เพราะว่าคุณก็แค่กลับไปดูคลิปก่อนหน้าคุณก็เจอแล้ว ฉะนั้นไปดูคลิปเฟยเซียวแต่ครับกดที่การ์ดมุมขวาบนก็ได้ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปเริ่มเลยบนซะเยอะเลยลุงสำหรับตู้ rerun ตัวแรกที่จะพูดถึงก็คือตัว Robin ที่กลายเป็นเปิดเหอะไปแล้วจากเดิมที่เป็นแค่เปิดไหมนะ ถ้าคุณอยากดูแบบละเอียดก็กดที่การ์ดมุมขวาบนได้เลยครับ ส่วนเหตุผลที่ปัจจุบันเปลี่ยนมาเป็นเปิดเหอะเนี่ยก็เพราะว่าหุ้นขึ้นไม่หยุดเลยครับ หลาย ๆ ทีมใช้ดีมากๆ แล้วก็หลาย ๆ ตัวก็สามารถนำมาใช้ได้ดี เหตุผลหลัก ๆ เนี่ยก็เป็นเพราะว่าเป็นตัวประสานเลยไปได้หลายตี และก็เป็นตัวที่สามารถเร่ง action ทั้งทีมได้พร้อมกันด้วย ซึ่งถ้าคุณ manage เรื่องนี้ได้ดีเนี่ยมันช่วยคุณได้เยอะมากๆ เพราะว่าการเร่ง action ทั้งทีมเนี่ยมันโกงอยู่แล้วครับ ส่วนถ้าคุณจะไปเปรียบเทียบกับตัวละครอย่าง Ruan Mei เนี่ยผมพูดให้แบบแมนๆสั้นๆ ง่ายๆ ตรงนี้เลยนะ มันไม่จำเป็นที่จะต้องเปรียบเทียบคุณจับแยกทีมกันก็จบ แต่ถ้าถามถึงเรื่องของความ specialize เฉพาะทางเนี่ย Ruan Mei เนี่ยจะเก่งมากๆกับทีมที่เป็นทีม super break ครับส่วนทีมที่ไม่ใช่ super break ไม่ใช่เล่นไม่ได้นะ เลื่อนให้มอนได้ action ช้าลงก็เป็น defensive และเป็น offensive อยู่แล้วด้วย เพราะว่าเวลาศัตรูมันล้มมันโดน damage แรงขึ้นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว มีทะลวงต้านทานให้อีก แถมมีการ buff speed ให้กับเพื่อนด้วย มันค่อนข้างจะครบเครื่องมากๆ แต่ทุกวันนี้ก็ถูกจับไปยัดในทีม super break กันอยู่แล้ว แต่กลับกันเนี่ยตัว Robin จะเป็นตัวที่ buff เฉพาะทางได้เก่งมากๆ ในกรณีที่เป็นทีม follow up attack หรือทีมโจมตีต่อเนื่องและในยุคที่ตัว Robin ออกมาเนี่ยแต่ละตัวมันก็แพงแสนแพงครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้จะมีมาร์ชจินตภาพที่ได้ฟรีกันทุกคน มีโมเจอที่อยู่ในตู้เฟยเซียว แล้วก็อยู่ในตู้ของ Robin ด้วย แล้วก็มีหยุนลี่ที่เก่งมากๆ แล้วก็มีเฟยเซียวอีก คือตัวละครเริ่มมีให้คุณใช้เยอะมากๆแล้ว และถ้าใครมาตั้งแต่แรกๆเนี่ยคุณก็จะได้เล่นด็อกเตอร์เลชิโอแบบฟรีโดยที่ไม่ต้องเปิดกาชาด้วย ก็เลยทำให้จริงๆแล้วทีม Robin ปัจจุบันมันถือว่าถูกลงมาเยอะมากๆแล้วครับ แล้วคำถามทำไมถึงกลายเป็นเปิดเหอะล่ะ เหตุผลที่เก่ง แล้วก็กลายเป็นเปิดเหอะขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าแนวโน้ม End Game ตอนนี้ยังคงใช้เวลาแล้วก็เรื่องของ turn เป็นตัวตัดสินเรื่องของ Content End Game อยู่ไม่ว่าจะเป็น Apocalyptic Shallow ที่เพิ่งจะโผล่ขึ้นมายังใช้วิธีการเก็บดาวจาก Action Value เลย Action Value ก็คือค่า เอ ที วี ที่เรานิยมเรียกกันนั่นแหละครับแต่ถ้าเอาจำกัดความไม่ง่ายคือยิ่งค่ามอนเร็วเท่าไหร่หมายถึงใช้ตัว Action Value น้อยเท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่งได้คะแนนที่มากขึ้นนั่นเองครับแล้วการที่ mechanic มันสามารถเร่ง action ขึ้นมาทั้งทีมได้เนี่ยมันก็เลยเก่งเพราะว่าสุดท้ายแล้วพอเร่งทุกตัวขึ้นมาเนี่ยทุกตัวก็สามารถได้ action ใหม่แซง turn มอนขึ้นมาได้แล้วก็สามารถมี damage พิเศษแถมให้อีกซึ่งเป็น damage ที่การันตีว่าจะเกิด critical แน่ๆแล้วก็เป็น damage ที่มีการล็อก critical damage มาแล้วแล้วเวลาเพื่อนตีก็มี damage แถมอีกทีละหมื่นสองหมื่นเนี่ยมันเยอะมากๆนะครับแล้วทีมโจมตีต่อเนื่องมันตีกันหลายฮิตมันเลยทำให้ damage ตรงนี้มันเยอะมากอย่างเฟยเซียวเนี่ย turn หนึ่งมี damage สาม hit แน่ๆถ้า Robin คุณเติม damage ได้หมื่นหนึ่งเท่ากับคุณได้ damage ฟรีจาก Robin สามหมื่นครับใช่ครับมันปัญญาอ่อนมากสิ่งที่ได้เนี่ยมันเยอะมากๆครับแถมตัว skill ต่อสู้เนี่ยมันก็สามารถ buff ได้เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นสายโจมตีโดยการใช้ เอ ที เค หรือว่าใช้ Defense หรือว่าใช้ เอช พี อันนี้ผมพูดเผื่ออนาคตไว้ด้วยนะครับเพราะมันเป็นการ buff โบนัสความเสียหายมันเลยไม่สนใจว่าจะเป็นโจมตีป้องกันหรือว่าเลือดส่วนตัว Light Cone เนี่ยก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องไปเปิด Light Cone ประจำตัวก็ได้มันก็มี Light Cone โบเนียที่ให้พลังงาน Light Cone กิจกรรมก็ได้มันเลยทำให้ตัวละครมันไม่ได้ซีเรียสว่าคุณต้องมีประจำตัวซับ Robin นะครับเรื่องของ Relic จะอัปเดตเป็นเซต C จะเน้นใส่ยำครับก็คือเราจะใส่เป็นยำระหว่าง speed กับ เอ ที เค แต่ว่า speed จริงๆเราอยากถึงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบก็พอแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวรวมกับตัว trace ที่ให้เนี่ยก็จะมี speed ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบแล้วซึ่งมักจะได้ action เป็นคนแรกตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะครับฉะนั้นจะไม่ค่อยซีเรียสอะไรที่จะยำเป็นสอง speed สักเท่าไหร่เราอาจจะยำเป็นสอง เอ ที เค ไปเลยกับอีกสอง เอ ที เค ไปเลยก็ได้ครับแต่ถ้าอยากได้ damage ส่วนตัวที่เป็น damage personal damage ก็คือตอนน้อง welcome to my นะครับก็ให้ใส่เป็นสองกายภาพครับส่วนตัวจักรวาลประดับเนี่ยด้วยความที่เชือกเนี่ยผมบอกก่อนนะครับคุณควรไปลองเล่นเองเนาะว่าคุณวนพลังงานพอใช้ไหมถ้าเกิดว่าวนพอเนี่ยก็ใส่ เอ ที เค ไปได้เลยครับถ้าวนไม่พอบางทีการใส่พลังงานเนี่ยทำให้เล่นได้ดีกว่าตรงนี้ไม่ fix นะครับผมย้ำเลยนะว่ามันไม่ fix นะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมี requirement มีเรื่องของความถี่ในการโจมตีที่ไม่เหมือนกันด้วยเรื่อง speed เรียงทีมมาก็ไม่เหมือนกันด้วยแล้วเรื่องของการเร่ง cycle เนี่ยมันก็ไม่รู้ว่าคุณจำเป็นต้องเร่งมากน้อยแค่ไหนอันนี้ต้องไปลองเองนะส่วนลูกแก้วเนี่ยถ้าใส่ เอ ที เค จะได้ buff เพื่อนแต่ถ้าใส่เป็น damage กายภาพเนี่ยจะได้ damage ส่วนตัวตอนที่ร้องเพลงท่าไม่ตายก็ไปลองเอาส่วนเซตนะครับสามารถใส่เซตใหม่ฟื้นฟูพลังงานได้เลยนะครับอันเนี้ยคุ้มค่ามากแล้วให้คนแรกในทีมเนี่ยเป็นตัว ดี พี เอส ครับตัวเซตใหม่ก็คือเซต Lushaka นะครับที่จะให้พลังงานเรา ห้าเปอร์เซ็นต์ใครที่ขึ้นมา action คนแรกก็จะได้ เอ ที เค สิบ สองเปอร์เซ็นต์ ก็เลยอยากให้คนอื่น action ก่อนเราประมาณนั้นครับ ส่วนขี้เกียจฟาร์มของเก่าใส่ได้นะครับ พวกเซต Fleet เซต Space Sealing Station เซต Broken Keel เซต Springly ได้หมดเลยนะครับ แล้วแต่ใช้งานได้เลย ฉะนั้นถ้าคุณพูดถึงตัวละครตัวแรกที่คุณอยากจะเลือกเปิด ผมมองว่ายังไงก็เป็น Robin ครับ แต่ถ้าเกิดว่ากรณีที่คุณจะไปประกอบทีมให้ครบเนี่ยตัวนี้ก็อาจจะไม่ตอบโจทย์ก็ได้ก็ไปรอดูตัวต่อไปนะ ตัวต่อไปก็คือตัวละครคาฟกาครับ คือคาฟกาเนี่ยต้องพูดก่อนนะครับ ปัจจุบันเนี้ยซึ่งก็ถือว่าเก่งมากๆ เพราะว่าสามารถดึง DoT ของคนอื่นขึ้นมาได้ทั้งหมดเลย ฉะนั้นถ้าคุณอยากจะเล่นทีม DoT เนี่ยคุณสามารถเล่นคาฟกาได้ แต่มันติดตรงที่ว่าปัจจุบันก็มีตัวละคร DoT อีกตัวหนึ่งที่ใช้งานได้ดีมากๆอย่าง Black Swan ขึ้นมาแล้วด้วย เพราะว่าตัว Black Swan เนี่ยคุณสามารถมี Black Swan แล้วให้คนอื่นมาดึง DoT ขึ้นมาได้เช่นเดียวกันครับ เพียงแต่ว่ามันจะจับคู่ได้ดีที่สุดกับกรณีที่เล่นกับแซมโปซึ่งตัว Black Swan ก็เป็นลมอยู่แล้วนะครับ มันก็สามารถเล่นได้เช่นเดียวกัน แต่สุดท้ายแล้วก็หลีกหนีไม่ได้ที่จะพูดว่าคาฟกาก็ถือเป็นเสาหลัก เพราะว่าสามารถดึง DoT ทุกประเภทได้นั่นเองครับ แต่ถ้าคุณเปิดมาแค่เฉพาะคาฟกาตัวเดียวเนี่ยมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะปัจจุบันครับ มันจำเป็นที่จะต้องมีตัวอื่นที่ DoT แรงๆมาช่วยด้วย เช่น Black Swan อีกสักตัวหนึ่งมันเลยทำให้ถ้าคุณจะเปิดเหอะคาฟกาเนี่ยอย่างน้อยคุณก็ควรจะมีตัวมาประกอบร่างกับทีม DoT ของคาฟกาด้วย เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยถือว่า damage มัน drop ลงไปแล้วครับด้วยความที่เลือดมอนมันเยอะขึ้นแล้วในปัจจุบัน แล้วก็มีตัว ดี พี เอส gen ใหม่ๆด้วยครับ ซึ่งถ้าคุณไปเทียบ damage ระหว่าง Firefly Super Break เฟยเซียวโจมตีต่อเนื่องแอคเกอรอนที่มีเจียวชิว สุดท้ายแล้วคาฟกาในปัจจุบันไม่ได้เก่งขนาดนั้นแล้ว มันเลยจะเป็นเปิดเหอะก็จริง แต่ว่าคุณอยากได้ตัวอื่นมาประกอบร่าง ซึ่ง Black Swan ก็มาด้วยกันนะส่วนเรื่องของ mechanic หลักๆของตัวละครตัวนี้ก็คือสามารถแปะ DoT ไฟฟ้าด้วยตัวเองได้ damage ก็ประมาณ หมื่น บวกลบขึ้นอยู่กับของของคุณนั่นแหละครับ โดยหลักๆ เราจะเน้นที่การอัพพรสวรรค์ตัวท่าไม้ตาย ถ้าคุณอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ไปกดที่การ์ดมุมขวาบนได้เลยนะครับทำไว้ให้แล้วค่อนข้างละเอียด และเดี๋ยวพอคุณไปที่คลิปกราฟกาจะมีอธิบายเรื่องของระบบ DoT และก็เบรกด้วย ก็จะเป็นลิงก์ description ของคลิปคาฟกามีเรื่องนี้ด้วยครับ แต่ณปัจจุบันคุณต้องอัปเกรดแล้วนะ เพราะว่า DoT เนี่ยมันไม่ได้แรงเมื่อเทียบกับตัว gen ใหม่ๆแล้วนะครับ โดยคาฟกาเนี่ยสามารถแปะ DoT ได้จากการกดใช้งานท่าไม้ตาย หรือว่าทำการโจมตีต่อเนื่องโดยการที่ให้เพื่อนทำการตีศัตรูสักตัวหนึ่งแล้วคาฟกาจะมีการโจมตีต่อเนื่องไป หลักๆโจมตีต่อเนื่องเพื่อแปะ DoT นั่นแหละครับ ส่วนกรณีที่คุณมีตัวอยู่แล้วเนี่ยคุณสามารถอัปเกรดได้นะ ให้กับทีม DoT ก็คือ อีเดลอนหนึ่งกับสองครับ ตัว อี หนึ่ง เนี่ยเป็นการที่ทำให้พรสวรรค์ของคุณจากเดิมที่จะทำให้ศัตรูติด DoT ที่เป็นสถานะช็อคก็คือจากไฟฟ้าแล้วจะมีการทำให้ศัตรูโดน damage ที่เป็นประเภท DoT แรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยเป็นการแปะ debuff เพิ่มเข้าไปครับอยู่แค่สอง turn ส่วนตัวอีเดลอนสองเนี่ยคือเวลาคาฟกาอยู่ในสนามต่อสู้ก็คือยังมีชีวิตอยู่ยังไม่ตาย damage ต่อเนื่องของทั้งทีมจะแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถามว่าเยอะไหมไปเปิดตัวอื่นเข้ามาประกอบร่างในทีมเช่นคุณไปเอา Black Swan มาแล้วหรือคุณมี Black Swan แล้วคุณไปเปิดเฟยเซียวมาเนี่ยคุ้มค่ากว่าครับซึ่งถ้าเกิดว่าเกมไม่ได้มีการพัฒนาตัวอื่นๆเข้ามาเพิ่มที่มัน DoT แร งแรงแล้วเอาคาฟกามาดึงเอาเนี่ยตัวละครตัวนี้ก็คงเป็นเปิดเหอะแบบที่มีเงื่อนไขคือต้องเอามาประกอบทีมไม่ครบอยู่ดีครับเพราะว่าเรายังไม่เจอตัวประสานสำหรับ DoT แท้ๆแถมมันก็ไม่แน่อาจจะมาก็ได้ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับปัจจุบัน Ruan Mei ไปทีมเบรก Robin ไปทีมโจมตีต่อเนื่องเจียวชิวไปทีมแมกการอนมันโหดกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับเตรียมตัวเจอ DoT ติดคิได้เลยมึงกูบอกเลยฟังดูแล้วอาจจะเหมือนกาวแต่ ซี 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 เรามี damage ที่เหมือนเป็น damage DoT ที่แม่งติดคิได้แล้วครับสำหรับคาฟกานะครับเรื่องของ relic ก็จะมีเปลี่ยนนิดหน่อยก็คือสำหรับคนที่ใส่เซต DoT ก็ยังใส่เซต DoT ได้เหมือนเดิมครับแต่ว่าเราเอาอัตราสถานะแค่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะไม่เอามากกว่านี้นะส่วนใครไม่ไหวเนี่ยคุณก็ยำเป็นไฟฟ้าก็ได้นะครับส่วนสีไฟฟ้าผมไม่ค่อยแนะนำนะถ้าจะฟาร์มสีจริงๆใส่สี Prisoner ก็คือเซต DoT ดีกว่านะครับแต่บอกก่อนนะ damage มันต่างเยอะนะครับเพราะว่ามันทะลุ defense สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับด้วยความที่ตัวคาฟกามี ดี เค เยอะอยู่แล้วเนาะเราจะแนะนำว่าถ้าจะยำจริงๆผมแนะนำให้ใส่เป็นยำระหว่าง สอง ดี เอ็ม จี ดีกว่าเช่นเซตดำน้ำกับเซตไฟฟ้านะครับส่วนเรื่องจักรวาลประดับเนี่ยเราต้องใส่ลูกแก้วเป็นไฟฟ้ากับเชือกเป็น เอ ดี เค อันนี้ fix นะครับแต่ว่าถ้าเล่น Pure Fiction อาจจะเชือก อี อาร์ ได้อันนี้ต้องไปลอง set up ดูเรื่องของตัวเซตก็จะแนะนำเป็นเซตกระหมดนะครับก็คือเซตที่ทำให้ speed เรา หนึ่งร้อยสามสิบห้า หรือว่าถึง หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วจะได้โบนัสความเสียหายต่างกันนี่แหละเพราะว่าอันนี้ได้เยอะที่สุดแล้วหรือไม่ก็ใส่เซตเก่าอย่างตัว Space Sealing Station ก็ได้ครับตัวต่อไปก็คือ rerun ของ Black Swan Black Swan เนี่ยตัวนี้ก็เป็นตัวละครเปิดไม่นะนะครับไม่ใช่ตัวละครเปิดเหอะคือเงื่อนไขมันเหมือนกับคาฟกาที่พูดมาก่อนหน้านี้เลยครับคุณย้อนกลับไปฟังที่คาฟกาก็ได้ครับคือตัวมันเก่งแหละครับแต่ว่ามันไม่ถึงขนาดเปิดเหอะแล้วเพราะว่ามันเจอทั้งแอคเกอรอนเจอทั้งไฟเหอะไฟเจอทั้งเฟยเซียวเข้าไปก็เลยกลายเป็นว่าเก่งแหละแต่ว่ามันต้องประกอบร่างทีมให้ครบครับข้อดีเนี่ยก็คือตัวอาคาน่าที่เป็น DoT ของตัว Black Swan เนี่ยพอไป combo กับเพื่อนๆเนี่ยจะทำให้มันแรงได้เยอะขึ้นมากๆแล้วก็สามารถโดนตัวข้างๆได้ด้วยครับเมื่อจำนวน stack มีมากขึ้นนั่นเองแล้วก็สามารถลด defense หมู่ได้แต่ว่ามันลดไม่ได้เยอะนะครับก็มันต้องจ่าย skill ด้วยแล้วก็คาฟกาต้องจ่าย skill ตลอดด้วยนั่นหมายความว่าไม่ค่อยมี skill พ่อจะแดกครับโดยหลักๆตัว mechanic ของอาคาน่าเนี่ยก็คือยิ่งมี stack เยอะยิ่งแรงขึ้นครับวิธีการก็คือจะต้องมีการดึง DoT ประเภทนั้นๆขึ้นมาก็คือศัตรูโดน DoT นั้นๆนั่นแหละครับหรือมีการแปะ DoT นั้นๆเข้าไปมันก็จะสามารถได้ stack เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันแต่ว่าตัวละครตัวนี้ปั้น stat เหนื่อยครับเพราะว่าจำเป็นต้องใช้อัตราการสร้างสถานะหนึ่งร้อยยี่สิบขึ้นไปเพื่อเอา damage ให้สุดจากตัว trace ครับก็คือไอ้ trace เม็ดนี้แล้วก็ตัว Light Cone เนี่ยมี damage ที่พูดกันตามตรงแล้วห่างจาก Light Cone สี่ดาวเยอะมากมากแต่คุณสามารถใส่ของแซมโปได้นะครับแต่ damage ก็ต่างกัน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กรณีที่เป็น Light Cone แซมโปขัดห้านะซึ่งถ้าคุณจะอัปเกรดน้องก็สามารถไปได้จนถึงอีโดลอนหนึ่งครับและความซับซ้อนของตัวละครอย่าง Black Swan เนี่ยคือถ้าไม่ตายจะทำให้ตัว stack Arcana ไม่ลดลงหนึ่ง turn ครับซึ่งตรงนี้ถ้าคุณใช้งานถูกจังหวะในตอนที่เพื่อนจะลุมกันสกรรมยำเทนสมอนเนี่ยผมบอกเลยว่า damage ฉีกขึ้นเยอะมากๆฉะนั้นคุณเล่น Black Swan เก่งกับไม่เก่งเนี่ยในเรื่องของการนับ turn มอนนะครับมีผลเยอะโคตรๆครับส่วนอนาคตผมก็ยังมองว่าเป็นตัวละครเปิดไม่นะอยู่นะมันต้องรอดูเลยครับสุดท้ายแล้วเพราะว่าเรายังไม่เจอตัวละครที่เป็น support สำหรับทีม DoT โดยเฉพาะเนี่ยณปัจจุบันนะนะแต่ถ้ามาผมว่าก็น่าจะโหดกันทั้งทีมแหละครับและผมเชื่อว่าเดี๋ยวก็คงมีแหละแต่ไม่รู้มีเมื่อไหร่นะแต่ถามว่าถ้าเกิดว่าคุณมี Black Swan แล้วมันโอเคไหม ถ้ามันเล่นกับมอนที่แพ้ลมแล้วเราใส่แซมโปเนี่ยมันก็ได้อยู่นะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วตัว damage DoT ของตัว Black Swan เองมันเป็นลม เท่ากับแซมโปก็สามารถดึง DoT ได้ทำหน้าที่ได้เหมือนกับคาฟกาเลยครับ เพราะว่าเวลาคุณเอาแซมโปจ่าย skill มันดึง DoT ได้ แล้วมันก็แค่จ่าย skill ไง มันไม่ได้จำเป็นต้องกดท่าไม้ตายเหมือนพวกตัวละครอย่างพวกกุ้ยอะไรพวกนี้ เลยทำให้มันสามารถดึง DoT ได้ง่ายอยู่ครับ แต่ถ้าเป็นคาฟกาทั้ง skill ทั้งท่าไม้ตายมันดึง DoT ได้หมดเลย สุดท้ายแล้วก็เลยกลายเป็นว่าณปัจจุบันตัวละครที่มันยังเก่งจริง ๆ แล้วก็ดูยืดหยุ่นที่จะใช้งานเนี่ยก็จะเป็น Robin แค่ตัวเดียวที่เป็นตัว rerun นะครับ เรื่องของ relic จะเหมือนกับของคาฟกาเป๊ะๆเลยนะครับ จะเปลี่ยนแค่ตัวจักรวาลประดับ และก็ออฟหลักที่เลือกครับ อย่างออฟหลักที่เลือกเนี่ยด้วยความที่ Black Swan จะมีตัว trace เม็ดนี้เนาะ ฉะนั้นเราจะอยากทำค่า Effect Hit Rate ให้สูงมากๆครับ เราอยากได้ ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์น่ะนั่นเป็นภาระที่คุณต้องไปทำให้ได้เพื่อเอาโบนัสความเสียหาย เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์เพิ่มเติม ส่วนตัวจักรวาลประดับเนี่ยแนะนำเป็นเซตแพน Cosmic แทนครับที่จะได้ เอ ที เค ตามค่าอัตราการสร้างสถานะของคุณเราทำเกินร้อยอยู่แล้ว ฉะนั้นเราได้เต็มๆแน่ๆ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค ก็อันเนี้ยดีครับรองลงมาก็จะเป็นเซตกระหมอดครับสำหรับคนที่ทำ speed ถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้ากับหนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็ Space Ceiling ได้เหมือนกัน แต่จริงๆแล้วเชียร์แพนนะ เพราะว่าบิวง่ายสุดแหละ ส่วนตัวละครอย่างโทปาสเนี่ยก็ถือเป็นตัวละครเสาหลัก follow up attack ได้ตัวหนึ่งนะ เหตุผลก็เพราะว่าตัวละครตัวเนี้ยผมให้เป็นเปิดเหอะตั้งแต่แรกเลย เพราะว่าดูแล้วมันดูโกงแต่ต้นครับ เพราะว่ามัน action ได้ทีขอแค่เพื่อนโจมตีต่อเนื่องได้ มันแปะ debuff ได้ โอ้มันครบเครื่องเรื่องปิ้งย่างมาก ซึ่งปัจจุบันมันก็ยังเป็นตัวเปิดเหอะแท้ๆอยู่ครับ เพราะว่าทุกการกระทำของตัวโทปาสเนี่ยเป็นโจมตีต่อเนื่องทั้งหมด แล้วตัวหมูก็ออกได้ถี่มากๆด้วย ขอแค่คุณใส่ตัวละครที่โจมตีต่อเนื่องได้เข้าไปเพิ่มเติม แถมตัว debuff ของหมูเนี่ยทำให้เราทำ damage เป็น follow up แรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์กับทุกคนที่ตีใส่มอนตัวนั้นด้วย แม่งคือโคตร debuff ที่ดีมากๆครับ และพอคุณใช้ท่าไม้ตายเนี่ยการกระทำของเพื่อนที่ไม่ใช่ follow up attack ก็สามารถเร่งหมูขึ้นมาได้ และก็ไอตัวหมูนับมีดที่ไปตีเนี่ยก็จะแรงขึ้นกว่าปกติด้วย แถม Light Cone ฟรีอย่างพวกเฮอร์ต้าช็อปเนี่ยก็สามารถใช้ได้ครับ แต่ถ้าคุณจะเอามาเป็นเสาหลักแล้ว เปิด Light Cone ประจำตัวไปเลยครับ Light Cone แม่งช่วยเยอะมาก ส่วนใครจะดูรายละเอียดข้อมูลของโทปาสที่ละเอียดกว่านี้เนี่ยก็กดที่การ์ดมุมขวาบนได้เลยนะครับ ส่วนตัว Relic เนี่ยเรื่องเซตสี่นะครับก็ไม่ได้แตกต่างจากของเก่าเลยก็ยังคงใส่เป็นเซต follow up สี่ ชิ้นเหมือนเดิมก็คือเซต The Ash Blessing Grand Duke นั่นแหละ แต่ว่าตัวจักรวาลประดับเนี่ยจะมีเปลี่ยนหน่อยครับ ก็คือเราจะใส่เป็นเซตใหม่ที่มาสำหรับสาย summon โดยเฉพาะ เพราะว่าตอนนี้ตัวละครที่เป็น summon ก็คือพวกตัวละครที่มี action แยกออกมาที่เป็นคนละหน้ากัน เช่น Lightning Lord แล้วก็ Numby พวกนี้ถือว่าเป็น summon ทั้งหมดเลยครับ ก็จะได้ Critical Damage สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ buff โดยแท้จริงครับ ส่วนไทยที่เล่นกับทีมโจมตีต่อเนื่องจะใส่เป็น Duran Dynasty ก็ได้นะครับ เพราะว่าแป๊บเดียว stack ก็เต็มแล้วเหมือนกัน เพราะว่าตีค่อนข้างที่ อันนั้นเนี่ยจะได้เป็น ดี เอ็ม จี สำหรับโจมตีต่อเนื่องซึ่งโทปาเป็นโจมตีต่อเนื่องทั้งหมดอยู่แล้วนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ได้ Critical Damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ หรือไม่ก็ไปใส่เซตไอเนอร์แบบเก่าก็ได้ครับ แต่ถามว่าคุ้มไหมของใหม่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ถ้าคุณยังไม่ใส่แม้กระทั่ง Duran Dynasty เนี่ยก็ถือว่าคุ้มมากครับ และปัจจุบันเนี่ยตัว Follow up มันก็มีเยอะมากแล้วมีด็อกเตอร์เลชิโอยุนลี่มีเฟยเซียว มีโมเจอ มีน้องมาร์ทอีกแต่ว่าน้องมาร์ทมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าเรื่องของโมเจอเนี่ยก็ต้องพูดตรงว่ามันก็เหมือนกับเอามาเป็นตัวโทปาสที่โดนลดพลังลงมานะครับ เพราะว่าตัว debuff เนี่ยมันให้ผลเบากว่า ยี่สิ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเวลาคุณจะเปลี่ยนเป้าเนี่ยก็ต้องจ่าย skill ใหม่เรื่อยๆทุกตัวด้วยคือปกติถ้าเป็นโทปาสเนี่ยมอนตาย mark มันจะไปสุ่มลงที่ตัวอื่นแทนแต่ว่าของโมเจอต้องจ่าย skill ใหม่และผมมองว่ายังไงอนาคตเนี่ยก็ยังคงได้ใช้อยู่แหละครับเพราะโทปาสถึงแม้ว่า damage ส่วนตัวจะไม่ได้แรงมากแต่ debuff โหดจัดจัด action ถี่จัดจัดมันเลยได้ใช้งานแน่ๆแถมเวลาคุณเล่นกับ Robin เนี่ยไอตัวหมูที่ออกไปตีแต่ละฮิตยิ่งมันออกถี่มันก็ยิ่งรีด damage ของตัวถ้าไม่ตาย Robin ได้คุ้มค่าด้วยฉะนั้นผมก็พูดตรงๆเลยว่ายังไงโทปาสมันก็ยังเก่งมากๆอยู่แต่สุดท้ายก็อย่างที่บอกแหละครับมันก็ต้องไปเล่นกับทีมโจมตีต่อเนื่องอยู่ดีคุณก็ต้องไปดูว่าเฮ้ยคุณเหมาะสมกับตัวอะไรบ้างฉะนั้นโทปาสไปได้หมดครับถ้าเล่นกับทีมโจมตีต่อเนื่องรัวๆเนี่ยคือคุณไม่กดท่าไม่ตายมันก็เร่ง action หมูได้ไงแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณกดท่าไม่ตายเนี่ยจะทำอะไรมันก็สามารถเร่ง action ได้หมดนะสรุปเรื่องของความคุ้มค่าตู้ละกันนะครับส่วนตัวผมให้เป็น Robin นะเพราะว่าถ้าพูดกันตามตรงแล้วอย่างที่บอก Robin เนี่ยเป็นตัวละครที่ไปได้หลากหลายมากกว่าแล้วก็ผมชอบตัวละคร support มากกว่าตัวละคร damage ครับถ้าไม่ใช่ตัว key หลักเหตุผลก็เพราะว่ามันไปได้หลายตีกว่ามันแยกล่างได้นะแถมถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อเซต Happy Meal ของเฟยเซียวเนี่ยคุณเปิดแค่เฟยเซียวไปตัวเดียวคุณก็ได้โม่เจ๋อมาอาจจะได้แหละมั้งไม่รู้บางคนแม่งเปิดแล้วไม่ออกแล้วก็มีน้องมาร์ชมามันก็เล่นได้แล้วถ้าคุณอยากจะอัปเกรดคุณก็เปิด Robin ไปก็ได้ครับหรือคุณจะไปเปิดตัวอื่นเพื่อมาประกอบร่างทีมอื่นของคุณให้ครบก็ได้ก็ลองตัดสินใจดูถ้าเกิดว่าคุณมีเฟยเซียวมี Robin แล้วเนี่ยก็รอข้ามไปตู้ต่อไปที่หลิงชามาแล้วค่อยเปิดโทปาสก็ได้ครับส่วนคนอยากเล่น DoT ก็จัดไปครับเลือกคาฟกาก่อนแล้วค่อยเลือกแบล็กสวอนนะครับส่วนถ้าเป็นมือใหม่ยังไงก็ต้องไปเปิดที่ตู้เฟยเซียวแหละครับแล้วก็ไปยกมือไหว้ให้ได้โมเจอมาสักตัวหนึ่งถ้าได้สามตัวจะดีมากๆครับตัวมันเก่ง อี สอง เพราะมันสามารถเอามา debuff ได้เพิ่มเติมเข้าไปอีกแล้วก็เล่นกับมาร์ชแล้วก็ใส่พวกกาลาเกอร์ไปเลยก็ได้ครับถ้าไม่มีกาลาเกอร์ก็รอใส่สีดาวตัวอื่นก็ได้นะที่เป็นตัว heal แหละก็จบเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปคลิปนี้ก็มันอาจจะเป็นแค่สรุปของแต่ละตัวเพื่อบอกถึงความคุ้มค่าแล้วก็เรียนเชิญคุณไปดูคลิปเก่าแล้วก็อัปเดตอะไรให้นิดๆหน่อยๆแต่สุดท้ายแล้วก็ต้องย้ำอีกทีนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วแต่ละคนมีความต้องการตัวละครที่ไม่เหมือนกันแล้วก็บางคนมีตัวละครบางตัวแล้วเนี่ยมันประกอบร่างได้แตกต่างกันครับแล้วก็ drip marketing ใน patch สองจุดหก เนี่ยมีทรงว่าอาจจะมีตัวใหม่แค่ตัวเดียวแล้วให้คุณพักมั้งไม่มีใครรู้เพราะว่าไม่เคยมีแค่ตัวเดียวมาก่อนของร่างดาวผมยังช็อกอยู่ไม่รู้จะเก็บเซอร์ไพรส์ไว้อีกหรือเปล่าส่วนตัวละครที่ตอนนี้ยังไม่ rerun เนี่ยก็จะมีแอคเกอรอน Aventurine และก็ดรเลชิโอนะครับฉะนั้นก็รอดูก่อนละกันว่าอนาคตจะเป็นตัวอะไรสุดท้ายจะเลือกตัวอะไรเลือกให้เหมาะสมกับที่ทีมคุณขาดถ้าอยากเปิดทีมใหม่เฟยเซียวตอบโจทย์ด้วยตัวมันเองอยู่แล้วถ้าเปิด Robin ไปก็จะสามารถเล่น Pure Fiction ได้สบายใจด้วยนะครับสุดท้ายถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทางคลิปต่อไปด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปจริงแล้วครับบ๊ายบายอย่าลืมกด sub นะ